อันนี้อันของลูกชายลูกไพ่บ่ฝากมาให้ในวันนี้เผมไม่ชื่อไม่เสียงทำได้อยู่ของคอนคอนตู้ว่ของคอนลูกชายเป็นแหวประตูหอมมาแต่ฟังไทยอยู่บ่ช่องพูดเบาเบาเนี่ยเนอะเฮ้ยน้ำแชมพูแชมพูลูกแก้วแชมพูลูกแก้วเหรอเฮ้ยจักแล้วเอ้าอย่าคู่อย่าคู่อ้าตั้งแลวีนนะเกินของป้าๆเนาก็มีให้กันพี่น้องเยถุงลูกแก้วตัวนี้เนาะ ้วนะโอแก้วอแขี้ขกไฟเร็วหนึ่งหนึ่งสอสามสี่ห้าอันนี้สองคนปัเตอร์ปัเตอร์กับสาวนังอันนี้ใ่แล้วยอยมาก่ยอยางมากมาเลยบากัมาเร็วนีนี้กันหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าโอ้ของข่เอาไว้แล้วข่ชิอกินเยอะเลยเลยระว่าให้วาจันทร์มันไปจกนองว่านี่พ่อ เอาไป,ไปส่มเอาไปก้อน,นทนุ่เอาไปสุมทบกกับบอจันร์เพ็่นเรยียมวานิ เนสาปีสอหกปีสาอมันอก็มสชองเลยนี่อันนี้อสองสาตางกันปีนึงบุญขอบคุณเเขาบอกับใจลายไม่น้อยอติมเพราน้องไอติมเนาะปีไม่นี่กัของหายซกมาล่ำด้วยอยู่ดีมีแหงแด้วยึ้นไปี่ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่าขายล่ำด้วยอยู่ดีมีแห้งได้ถูกมาขอบใจลายมหนบัวหเจ็บบัวหอยป่วยเนาะ เฮ็ดงานได้พอได้เงินให้เอื้ยเนาะมาแบบนี้มันจะเป็นไรอ่ะอ่ะอ้ยเนาะเปิดคลิปออกมาอยู่หน้าเฮือนหน้าซานคือเก่าเด้อปีใหม่ปีเก่าก็พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อสุดท้ายของปี31ธันวาพี่น้องเอ้ยส่งความสุขให้ ผ ah, anyway> an> okay. ู้เฒ่าเพิ่งก่อนสบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องเลยสุขสุขคนเดยนี่กะกำลังเตรียมข้าวเตรียมของไปทำบุญพี่น้องเลยเนาะหรือว่าทำบุญให้เมย์เพิ่นเป็นสะพานบุญให้เมย์เพิ่นโดยอ่ามอบความสุขให้ผู้เฒ่าผู้แก้มอบความอบ๊อุ่นมื่อนี้เนาะลาชิ้งลายยาลมหนาวนี่เป็นเสื้อผ้านาเท เนาะหมวกใบพุ่มหมวกใบพุ่มเสือนาวเสือกันหนาวพี่น้องแล้วก็เข่าสุกเข่าซานเนาะเข่าเจ้าเป็นยังไงต้องเป็นมาม่าไข่ปลากระป๋องขอบบดเลยเปิดห้างข้าให้อีกกอนมานี่กระดาเนาะพแหละพี่้องเลยเด๋ยวท้าไก่ต่างเมืองรสกระประมัณ 780กิโล่พู่เลยทอดบ้านคนนี้นะเอ่อแก้ไขเติบได้พี่น้องเลยพได้หน่เนาะสำหรับของขวัญได้นี่เอาไปให้เราอื่นกับแฮปปี้นิวเยียร์เได้หนิพี่น้องเลยพี่น้องเลยก็เลยเดี๋ยวทางก่อนเนาะวันนี้จะเอาขึ้นรถขึ้นล่างก่อนพี่น้องเลยไปจ้ะคนขึ้นนะอันนี้เอาเข่าในเนาะเอาเข่าในยันที่ฟุนเกาะเสืยงงามแล้วเสื่อมาเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเลยว่าเพิ่นสีผู้โชคดีซิเมนผู้ใดเนาะอือป อ้ไปเป็นลูกมือประจันก่อนมนี้พี่น้องเไยเดี๋ยวกลับมาซอยเวียะงานดองซอยเวียะงานดองร้านแม่หมอจำเนี้ยคาลองซีซิเวทล้านพี่น้องเอ้ยลึกพี่ดำไม่รอได้คะรองนี่แม่นนั่นเลยนะเออใส่ตัวมาตัวกอนเรสซัน กอจันตัวคือแตงแมงสาถูกแท้วอะเนาะวางขึ้นเอาเลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะใส่ใจเราใส่ใจนะขายของม้ใส่บ like anyway. ่ะหาเงินหาเงินขายของหาเงินพี่น้องเอ้กอจันกับเสียนักเลงไม่เศร้านี่วะเงี้ยอตุกขึ้นไหมเข่าสามติ๊โลได้เข่าเข่าแนวเข่าจ้าว Sao chào sao luôn, à. Ừ. Uh. À. Khó nèo xíp lô, khó chào sao luôn, Khúc tiếp lội Rồi Hướp Hướp rồi húp Hướp Hướp แต่ว่าก่อนสิไปมอบของขวัญให้ผู้เฒ่าเพิ่นกล้วมามอบของขวัญให้ทางป้ากับลุงก่อนป้าอย่างป้ากับป้าป้าเนาะกับสาวนางกับแม่ต้องเชิญอีกนิดนพี่น้อยต้องนับดวงเขาเนี่ยเดือยเพราะว่าอ่าเบาลาวเนาะเบาลาวแม่น่องไอติมพี่น้องเลยพ่อน้องไอติมแม่น่องไอติม ฝากเงินมาให้ดินปีใหม่เนาะจำนวนหนึ่งมืนบาห 10, ทหารซีอะไรหนึ่งหมื่นหารซีคนละสองพันห้าโอ้ได้แร่วันนี้พี่น้องเอ้ได้เงินดินนันปีใหม่เข้าดาวได้กว่านี้เนาะขอบใจทั้งเบาลล่ากับแม่น้องไอติมในลายยังน,นึกถึงป่ายอยู่ด้ยังน,นึกถึงป่าทังบ้านเู่พี่น้องเลยปีกายนี่นันเข้าไป อันนั้นเนาะเาไปรถแห่รถแห่งานแต่งเพื่อนปีไก่พี่น้องเลยไปข้าวดาวอยู่น้ำพี่น้องฟังไทยเลยปล้าเป็นลุงจะดีไปซี่นี่เองเนาะอ้ะมาเกิดแล้วแต่ไครอยู่ได้เนาะสมมงหมดเาเป็นป้าเป็นลุงมูมีไปให้อยู่ทเก่าเลยเ<อ>นาะพี่น้องเคับอยู่ได้พี่น้องอ้าวฝนก็นให้ตลอดทีดอกพีน่น้องเลยทั้งบางา้าราไม่น้องไอติมเพฝนก็นได้เนาะขอบคุณขอบคุณในลายเด้ออยู่ดีมีแห้งปีใหม่โชคลาภลังไหลเข้ามาเนาะตอนรับปีใหม่ปีเก่า สิ่งบูดีกับทิ่มไปน้ำปีเก่าพี่น้องกับเดสุกูสุ้นคนขึ้กันพี่น้องไงสบายดีปีใหม่ที่สิเขามาถึงนี่เนาะสิ่งที่มันบูดีกับทิ่มไปน้ำปีเก่าเริ่มวันจันเด้ออย่างมาน้าเด้ออย่างมาน้าได้ผมแม่นว่าปีใหม่ว่าอะไรสิเอาสิ่งใหม่มาเพิ่มไอเมียได้แบบสิ่งใหม่ก็แนวดีค่ะยู่เออแนวดีมาน้าได้เนาะเงินบุญค่ะบุญ บุญน้องพ่อบ้านเคนเสียไม่ได้เลยคนเทพบุญเลยเคนแจ๊กโซคนเก็บโตเก็บตังค์เลยนาอพี่น้องเลยถ่าโอ้ยลืมโทรบอกป้าเตอป้าน่าสาวนางมากเงินป้าใหญ่เนาะอยู่วัดเนาะเดี๋ยวว่ายเงินปายป่ะเดี๋ยวเงินไหนดิเอ้ยเนาะบอกว่าแต่ทางแมงเชื่อกับบุ้มีอยังนด้พี่น้องเลยให้ป้าให้ลุงก็ได้แต่อยู่กินน้ำกันนี่ื่อนี่แหละแต่ลมือแต่ลเว้นน้องก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมากินกันอยู่เพือนในซานี่แหละ เจ้าได้สันยังไม่รู้กับเมียบ่น้องชายใหญ่เลยทีเด็กน้องช้าอยู่แล้วน้องปานแล้วเป็นของคอนผีใหม่เนอะพอได้ปลูกพอได้พักปลูกมีดาวเกินเท่านี้แล้วสะพักปลูกมีกินน้องอ้อมหัวอีกพี่น้องเอ้ยเงินเบิดก่อนใช่อ่าอยากได้หัวอ่ออันนี้ยันงัวควายบืนแต่พังมันเจินอ้อมหัวสิแพงกว่าแพงกว่ารถอีกไปจังแพงกว่าจกน้องจักพี่โอ้ยู่ไม่ได้หนักเดย Ừ. tìm tiền anh anh nhiều anh cứ anh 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 gần đây anh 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 ba muốn anh anh ba nhảy nè ba muốn anh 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 น้อยเนาะมาเห่อเรียบร้อยอยู่พร้อมหน้าแบบนัดกันเลยมึงคือไม่นัดหรอกโอ้ยงันว้าสิล็อกสบายดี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 ่สบายดีช่อเมยน้องนี่เตรียมตัวไปเข้าดาวได้พี่น้องเลยลุงเฮอร์บุมาลุงเฮอร์บมาจะไปเข้าดาวเปิดใจเลย เออไปหาเปิดใจแล้วแล้วเปิดใจเพื่อได้ชมก้าวมมีเดี๋ยวสิไปเปิดใจน้ำไปนเแบนลยใคเ้ซลมาเตรียมตัวไปเดยวาเัวไปเดย่น่นงกี่แล้ว่มามาเลยพี่น้องเลยมาเ่าดานเราปัติเลยที่ี่เนังกี่ปมงสภาพมยังไหนเต้มาเบิ่งด้วยเ่าด้านมันพิน่เมีผูกแขนเออเออแมนยูมีผูกแขนแด่เขาดาล้ะ อเ่นี่กับเชอแลวไปเลยไปเลยหอมควันยังอันนี้อันนี้อันนี้อันของลูกชายลูกพ่ายะฝากมาให้ในวันนี้เลยมไม่ชื่อไม่เสียงทด้ยอะอควันอมตูกเดบ่ของควันลูกชายเป็นไฮประตูมองมาแต่ฟังไทยคนบ่ ชงเทาเาเนย้อใครันชูชบูุกแก้วชูกแก้วเอโอ้ยจักแล้วมูมูฮานิกานี่แม่เจ้าจักพ่อใครบ้านนะคือัอมาวันนบ้านบูรกแก้วแนนอนคอยบ้านนีแใหญ่นนางเนาะเอ้าอันี้ของพอเราไอติมขื้เก้พี่น้อาเลยฝากอันี้ให้ประตูคือสียังไม่ได้แกะหลับเนาะยัน บอะ้ no hmm. ิดเราด้ลยไ่เนาะเราฝากไมพอแล้วพอเร้ปีไม่จคสิมายังถารุ่นน้ำพงยวอนจ๊คเรามาเมื่อใดเราไ้มาบอจคทางเบอร์ามาเราตามองเลยเอออย่าคูอย่าูอยาูเินของป้าๆะเราก็มีกันพี่นยตุ้งลูกแก้วตัวนี้เนาะสมุนลูกแก้วอเดียนี้ลูกแก้วของแก

มานั่งพี่มานั่งพี่มาไปแกเด้เตี้ยกะย่เรานั่งเอาเงินเยี่ยมากเประมูลนี่เยียมไปเยอะเลยเยี่ยมมากเลยพี่น้องเลยเนาะจะเป็นงานพอแล้วะวนลองันหนะดีหางซีอโอ้ยเียมันมบมี่คู่กันช่มบาดได้าทขีไข่ไร่ขี้ข่ไผร่อันนึงสองสามสี่ห้าอันนี้สองคนปัตเตอร์ปั้ตเตอร์กับสาวนั่งี้ ใส่เดียใส่เียวมาขอานกบมาด้ยใส่ากบมาได้หเนี่นีกันหึ่งสองสองหนึ่งสอสององสามสองี่สองห้าอ้ขข่อยเนี่ยไ่นกินบร้ยเลยเบไบางบอว่อ์จันเพิ่ไปจกนองว่านี่บอพไปไปก้อนไปส่มทบกับอจันร์เพิ่เบิรไรว่านี่เนี่ยระสเล้าน่นจะบอกสล้านเอาล้านว่าว่าน เราจะเพิ่มอีกคนเสิบแปดล้านแน่แล้วบ่าแน้แล้วค่ะเยีวว่าไรเยาวว่านะเรืองแล้วมันเครียดคนตามยังพอต๊คุณม่จะน่าม่ดืู้่อยว่าแล้วมาื้อวะอ้านี่ของป้าจากน้องชายกับน้องสะพ้ายได้ของขวัญพม่ได้ของขวัญพิมายไปเพื่อนไปเพื่อนสะพ้ายรของป้าญ่เนาะของแมนเชื่อขอใจทังน้องไพ่ับน้องชาย เจอรายได้เลยรายด้เลยบายเยนำดวยชาวบานมาเดิมามาข้าวดาวต้กงการเันมาข้ปกติปกติปกติสิ่แทนนี้ได้ข้าวดาว มีได้บาะเนี่นะเจ้ามอยู่ได้ไม่มูเปิ้ไปสิจีไปได้นะไเปิ้ลมูไปสิจีไปว่ามาแดงยังอยู่ที่จริงว่าหอดเทียงเพื่อนเลยนะถึงสิ้นแน่ทางเาค่ะหลายคู่เลยคนคำขวามาเบิ่งไม่นี่บริจักได้ว่าไผ่เป็นเอื้อยเป็นน้องนี่เนาะเพราะว่าเพราะว่าเดียวเบงผู้นี่ที่ไปกูมูนี่มาหน้าตาใหญ่ก่อนยุกน้องเนาะเออีสี่สาวเพิ่นเนาะ

ทีซีววเมว่าไปซื้อเวชันเนาะเอาเอาซื้อแบบซื้ันแทะเขาเยอะซื้อแท้เลยนะไปไงแกซื้อวัดเนาะเป็นเอกของอันน้องของเป็นเอกของปัตตอร์ว่า้ซื้อวันซื้อสาวันเนาะอันนั้นอันนั้นี่ เอ้ยอิวเตอร์บอกอัยุอันน้นได้อยู่บ่ได้สามสิบหกปีโอ้สามสิบเตได้เนาะสามสิมันเลืซ้ำามสองมาได้ปันนี้อันนี้สามสต่างกันสามปีนไปไไปไปไปขาแ่ไดปอ่พี่อยู่นี่แก้มนะไปเ้วไป้

ปาปลาสีปลามานอนอ่น่ะไปแล้วแม่ก้วยยลิไปไปตู้ดนแม่กวยตู้นี้นี่ตู้ที่เก่าอยหยุดนแต่ไงมาไงคอยู่เออเนาะอขามปุ๊บปั๊บมาปั๊บเลยเตโตรถนี่รถนี่เราขามไปเราต้องมั่ห็นเอกสารยังบ่ก็มีีเอกสารยังเรียบร้อยเลยปุ๊เนี่ยียมพร้อมได้แล้ว ตรงล่างนานได้บได้ว่าชิยาโอ้ใช่ลูกกีตาเด้อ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 ไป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 เที่ยวม่วนได้เ้ยโอ้ยนี่นี่ยี่นี่มูไม่คู่อ่ะเ้อ้อกี่หอดพอเพื่อนพอเพื่อนจะขึ้นรถขึ้นรถเปลาลางไปไปเดี๋ยวปีใหม่เลยเดี๋ยวปีใหม่ เชียวาเชียวป้าอะไรนะเดิมไม่ชนยิงนอนยังที่ย้อนนะเลยเคยไปขอบใจดุงเจ้วเด้อเดยเข้ขอบใจดุงกับป้าเด้อเมืบ้านไบบอเมื่อบ้านสิสเกตบ้านเอาหออใช้มกนี่งใช้ยังไม่ลืมได้หนิเนาะ่เราสิลืมไม่ลืมได้หนิทีนองเลยป้าป้าวันสามสิบหกปีเนาะอันี้ป้าชื่อมือนะมอในกระดโดย เตอายุกันคือชีไรเดียกับป้าดิแดเพราะว่าเินกันร่ำปีปีนึงเนาะปีนึงอี้ปากพี่ะสามสิห้าเนาสามสิบ้า่ขาปตูมือนั้นนะพี่เ้าบางคนเ่ว่าซื้อแม่กับลูกคือกันเพราะ่าเติเติมเอิญน้ำลูกน้ำลูกเิ้ำลูกเอินำลูกะน้าพี่เน่กเอิญดิแป้าซอรอคือเิ่นเอินเวลาเอินแเนาะคือเอินป้านี่กัป้าคิมที่จริงก็เอินลูกกกกันแหละเนาะ คนว่าซื้อเดียวก็หนุ่มก็ลูก่มเตยยังเอื่นมระเตยอยู่เออแล้วก็ต่อผู้นี้ก็กระโดดมาผู้นี้เนาะแม่ปลาปลาวันปลามือปลาลัดปลาลัดแล้วก็อันมาเล้าเนาะมาวทุนมาทุนแล้วก็ผู้นี้เป็นผู้ลูกหลาเพิ่อนนง สลาชื่อช่องเลยนนี้ชื่อช่องนมชื่อช่องวนนี้้อด้อยนชแน่น่าร้อไปตัวน้อนอน่ยร้อนเย้อน่้นเราะว่าช่อง่อยเพิ่งจ้อน้นะ่จ้างรกำล่าเพิ่งดเาล่าอจงสิได้เดียนน่เราเนาะอนุอันยุอัปีไทยปีเนาะีเราคนไม่ได้คุ้มยาุ้มยานนะมนคือสมัยนี้เนาะต่างกัน เฮาได้ตี่ลงเชือสี่ปีเด็ยังไม่มีแบบรุ่นพ่อแม่เฮาริจี้นี่ไปช็องสาวต่อได้ได้เออต่อกันได้แล้วนะปีนี้ได้ปีหน้าก็ได้อีกสิเอาละแม่สัตรันกันมันใจได้ที่เราเครียดอยู่ไงเราเอาเครียดอยู่เลยวะนี่เนาะไปเห็นน้องมันบมงามเราเครียดแล้วบแดบโมงามเราขยันไปดึงดังไปในใดเพื่อนว่ามันบมงามใจเพื่อนบังบุกบบนเนยอยู่ยังไปในใดเพี่น้องเลย

น้ำเงาเลยแล้วแต่ว่าแล้วแต่สินะเพิ่มนต่ยังบ่แล้วรำใจเพิ่นสินะยังบ่มากือบ่บอกาดคือบ่เฝ้าเงานเป็นน้ำกลมดึกวลมยังอะไรกลมดึกมันบ่ได้แล้วก็กอมันสุดแล้วในรถมันก็ซอยยังบ่ได้แล้วนะดินมันเป็นดินดานเด้เป็นดินดานจกบ่ได้ถ้าพี่ยางปัญหานึงใช่วงซีเมนคั้นผนเฮ็ดคั้นให้มันบ่ถึงใจเพิ่นแต่เราเราอยากให้เพิ่มเงินเพิ่มยังอะไรเลยมันก็เลยเบิ้ดแล้วเยเพราะว่ามันเป็นที่นับคั้นถ้าเอาขนาดนี้ขนาดนี้เอาแก่เฝ้าอายุห่างแต่เราตีน ช่วงี่ันมาจริงมันก็คือว่ากันเนาะดินทั้งทดุมก่อนแต่มันคันมันไ่ได้แบบยังไม่ได้มากไมัได้คแล้วให้ประเทศชักคัดกย่าติแบบมันก็มีคา้จเพิ่มเพิ่นสินะเข้าก็ตามส้าเขาและผ้าเมื่อปีใหม่ดิ้าเมื่อปีใหม่แล้วผ้าข้ากับ้าคอยกับผ้าไปมื่อปีใหม่ให้ผู้เฒ่าเพื่อนมี พี่นอกอ่แม่ใจดีเพิ่นฝากของก้อนปีไม่ไห้ถ้างันเผาโอเพ่นมีเสื้อกันนงกันนาหมวกยังเนาะเขาน้ำซ้ำปลาแตเลยว่าสิมามอบของขวันให้พวกเจ้าก้อนหวยันไห้ข้าวดาวไมไเนาะนี่แค่นี้มีเงินในกระามือรดไปใส่ก็ไปใส่ก็ไปไปไี่ยไปไเนี่ยเพื่นไปไหน ไปไปท้งเดินน้ำแได้น้ำลงน้ำนุงไีแล้วเพื่อนค็ดงานอยู่ฝั่งไทยาะคือแมงเชอร์ก็อยู่กินน้ำกันแต่ละเมื่อยได้น่ะปลาปก็มาชุบกินมาเทือแล้วแต่วงน้ังนได้ไหมได้จ้ะไม่ไดก็ไม่แต่ปูเพิ่นหาก็เพิ่นได้ช่วยกินไป

ไอ้สันเนาะอ้ยพอให้เพื่อนเนี่อ้ยพอนให้ไอ้ไอน้องชายเพื่อนเบิ่งในพอดีใจแล้วก่เนาะ ขอบุญขอบุณเด้อเขาโมกขับใจลายแม่น้อยตีมพ่อน้องไอติมเนาะปีใหม่นี่ก็ขอให้โชคมาล่ำด้วยอยู่ดีมีแห้งแห้งด้วยขึ้นไปเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค้าขายล่ำด้วยเอาอยู่ดีมีแห้งได้จ้าถูกขอโมกขับใจลายเนาะเลยแห้งขึ้นไปเลยได้เฉลยพรทีงกายอยู่ดีมีแห้งเนาะปีใหม่ก็ขอให้โชคมาล่ำด้วยบ้านสุกุชุกนนเลยพี่น้องเลยอยู่ดีมีเบ้่อเนาะเบื่อไม่ได้เหรอพี่น้องเลยไม้ได้เหรอ เพื่อนที่2ดีมีแฮงเนาะทั้งน้องภัยเนาะชาและพน้องไว้กับพี่น้อง FC หน่วยส่วนนี้น่ะรอให้ประตูบได้กติละมาเฮ็ดบ่ให้เก็บบ่ให้ป่วยเนาะเฮ็ดงานได้พอได้เงินให้เอื้อยเนาะแบบนี้มันจะเปจนเโอเคเียเอาไปบายดี